อยู่
นี่เอาไป
สดค่ะสด
เป็นเสียงดีพวก
น้ำจีนสดสด เป็นเส้นดีดี คุณ
ดีมากเลย
ไอ้แก้วโทษเด้อจะไปนั่งพี่นั่งนี่ได้บ่มีหยังสอดจะบ่
บอกเราเด้อยังงานเด้อไปเหรอ
บ่ยองตีหยังสิมื่นตีไอ้
เหมือน
มัน
บ่สอดดิ
เหมือนแล้วในที่น้ำเนาะ
โอ้ย เฮ็ดแตะเดือกไปได้ไอ้แก้ว
โอ้ย
ตาตีหาโอ้ยบ่เดือกไปได้เด้อ บ่เดือกปานใดบ่เดือกปานใด เนี่ยเครื่องอย่างดีเลย
วันสี่วันหกโมงไปไป
ค่ะ ค่ะ
คนบ่ว่าเฮ็ดอาหารก็บ่ได้เฮ็ดให้
เนี่ยไปน้ำน้ำ โอ้ดีให้ บ่ได้เอานี่ใส่เครื่องเครื่องกันเครื่องละจักบาทค่ะดิจักแสน
ห้าแสน
ปอดเครื่องละห้าแสน
มาตกเข้าไปสองตัวเขาเป็นล้านตัวละล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด
ล้านล้านหนึ่งแสน
ใส่ของเขมรเลย
ล้านหนึ่งแสนล้านเอ็ดอ๋อ
สี่ปีเธอสี่ปีหลวง
อ๋อตีค่ะ
อืมส่งหวดเงินหมด
ตีตี
สี่ปี
โอ้
เฮาสิไปสอบเฮาก็บ่ทันแล้ว
อีกแค่
ค่ะ
จังไปสอบไส
ตัว ตัวที่เขียนลงมานี่
จ้า
แสนสี่นี่ตัวเดียวนี่ตัวเตี้ย
ตัวนั้นแสนสี่ตัวพุ่นค่ะ
ตัวเดียว
ไว้ใจเรานะ
ปัดโตปัดโตลงทุนค่ะคือตอนนี้เฮ็ดขนมจีน
แจ้งว่า
นี่อันอันเป็นแป้ง
นี่ตัวนี้
แป้งสำเร็จ
นี่ตัวนี้แสนสี่ตัวเดียว
อัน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 นี้เขาได้มาอันนั้นแสนสี่ตัวนั้น
นี่ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนั่นตัวเดียวนั่นน่ะน้อยๆน่ะปาด
ว่า
นี่
ตีโต
สองแสน
มันเกี่ยวกับมันนี่เลย
ค่ะบ่ได้เกี่ยวกับตัวพวกนี้ไป
มันเป็นเหตุกันนะเป็นว่า แก้ว่าเป็นเหตุ
สมองเขา
ค่ะ
เขาละ
ไปน้ำได้
โชคดีโถแก่ แต่คงบ่ได้ไปแจกเขาต่อที่เขาเขา
เอาเจ้าตังค์ให้ไปวะท่านให้ดิเนาะ
โชคดีจะได้ห่วงจังจะเลียนแบบเนาะ
อันอันซ้ำเก้าว่าใหญ่นี่สามอันบ่ขึ้นบ่ขึ้นคือน้ำมันติ
บ่ บ่แป้งขึ้นแล้วแต่ว่าข่อย
แป้งแต่บ่ทันได้ขึ้น
ข่อยบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเลยติโอ้ขึ้นดีแต่
ขึ้นบ่ได้คนหยังนั้น
เออเอาเอาค่าเก่านี่แหละวะติ
คือสภาพ
มันสูงกันหลายๆคนคน
สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เฮา
ถ้าซอยซอยเหลือสังคมเนาะ
สู่สู่เออซอยไปเลย
เออแล้วโอ้ดีให้ใหญ่กับอ้ายว่าไง
มันกระทบตัวกระทบผู้บริโภค
จ้า
นอกจากมันจะขึ้นหรือว่าจนว่าอยู่บ่ได้
เออจะค่อยดีขึ้นวะติ
บ่เหลือค่าไฟนี่จังสิขอขึ้นแต่ละบาทสองบาทแต่ละบาท
จ้า
บ่ขึ้นง่ายดอกเพราะว่ามันขึ้นง่ายบ่ได้
อันผู้ขายน้ำเพิ่นก็ขึ้นห้าบาทผู้นี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่ได้คือกันขายขายน้ำขวดไอ้ขายแก้วนี่ไหม
ขายน้ำก็เว้าง่ายไหมเขียว เขียว
ขายน้ำก็ขึ้น
ขายน้ำก็
น้ำถังก็ขึ้น
เขาวางสิล่ะบ้านนึงเก็บถังขึ้นจมสวดวด
อ่า
ข่อยสิบ่จมให้หมู่เจ้าดอกข่อยเคยค้าเคยขายบัดหมู่เจ้าอยู่บ่ได้หมู่เจ้าก็ขึ้น
อ่า จ้า
ข่อยสิบ่
แต่ใหญ่เราบ่ขึ้นค่ะบ่ขึ้นราคาของ
ขึ้น อะไรล่ะคือเก่าล่ะฟังทีละเนาะ
โอ้ดีดี ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคมไป
อืม
แม่นขึ้นฮอดไอ้ไอ้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นก็บ่ขึ้นว่าติเอื้อย
อันนี้เพิ่มขึ้นกองละสองร้อย
อันอันไอ้ไอ้ไอ้
เปียกแป้งอุบลเนี่ยรอบหน้าได้ได้ราคาไหม
อ๋อติค่ะ
รอบนี้มันเขียนไว้ รอบหน้าราคาไหมแล้วยายเด้อ
อ๋อ อ๋อไอ้ไอ้
อุบลล่ะ
ไอ้แป้งติค่ะ
เออแป้งน้ำมันมันขึ้นคักหลายเขาบ่ไหว
อ๋อค่ะ
เขาก็ขึ้นถุงละแปดสิบบาทน้ำมันมาส่ง
อ๋อไปสั่งจากไสก่อนค่ะ
อุบล
เอาอุบล
อุบลกับน้องอย่าแท้
อ๋อเนี่ยเนี่ย
คนละของเลย
อ๋อติค่ะคนละแล้วเนื้อเนื้อขนมจีนคือกันบ่เอื้อยบ่คือ
แป้งเขา
แป้ง
อันเอามาผสมกันมันสิ ดึงกันนะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งดีผู้หนึ่งชั่ว
อ๋อ
ลางเที่ยก็บ่ดีนำกันทั้งสองก็มี
ค่ะ
อันนี้ย้ายบ่ได้ เป็น ไปกันได้อยู่ แล้วสองอย่าง บางหันมันหลวมนะให้ว่าเป็นเส้นกองโซ่โคอยู่เส้นมันแรงอัดมันหลวม
ค่ะ จ้ะ
ก่อนสิได้เปลี่ยนใหม่ บานเป็นน้ำหยังเป็นน้ำหยังเนาะ
บ่บ่เนื้อขนอันเส้นขนมจีนเอื้อยมันบ่ผุใส่น้ำแหมเอื้อย
โอ้ฮะ
มันบ่ผุมันบ่พองแหม
มันมันแตกซ่า
มัน เอาดีเนาะ
แม่นมันบ่มันบ่อืด
ดีเด้ค่ะ คือบ่ดีคือมันมันดีมองมองอันอัน
บ่ไข่
มีเอกไอ้อ๋อเพิ่นจะต้องรับของไอ้แก้วเด้พวกเพิ่นเขาเจ้าขาย
ใส่น้ำยาบ่มันมันแตกซ่าแต่ว่ามันบ่ไข่ลงลงดินคือ
ค่ะ มันบ่อืดแหมบ่อืดเร็วแหมค่ะค่ะ
บ่อืดติ แอะพูดกินคือซ่อมแทน
มันแซ่บ เอาซ้อมอยู่เด้ผู้ซื้อ <laughs>
ข้อยก็ว่าอยู่กินใส่ใส่ตำหุ่งกับแคแลแคแลอยู่หั่นล่ะบ่ไข่เอิงเลิงดิ
จ้านั่นแหล้ว มันเส้นเส้นแซ่บ
มันนั่นมัน
เส้นบ่ใหญ่บ่น้อยโพดแหมเอ้มันเส้นเส้นปกติเส้น
เป็นธรรมดาบ้านเมือง
คือว่าเส้นที่เราปรับบ่นี่
ฮะ
เป็นนำเราปรับนำบ่นี่
บ่หูเขียน
ฮะ
หูเขียนมันก็เป็นเนตรเนาะ
อ๋อติค่ะ
เออมันก็ ทำได้ก็ทำนั่นคือเก่า
อ๋อ
หูเขียนบ่อยากได้ใหญ่ก็บ่ได้
อันอันนี้อันนี้น้ำเอ่อน้ำเย็นแม่นบ่ใหญ่
บาดาลสามก๊อกประปาสามก๊อก
อันนี้น้ำน้ำเย็นน้ำน้ำเย็นออกมาจากพุ่น
ยังยังละสาม
ใส่ อันนี้น้ำเย็น
บาดาลก็มี เปิดใช้กันโลด
เนี่ยอันนี้สิเป็นเส้นออกมา
ย่างระวังเด้อ
มันมือมันซอกนี่เจ้าก็ย้าน
มันเดินมันเดิน
นี่นะ
ถ้าขนาดใช้บูทก็ยังมือ
ติ
ไปเกี่ยวใส่ดูกับเด้อ
โอ้
ถ้าดีมาตัวก็อาศัยพี่ใส่น้องเฮาล่ะคือคิดฮอดมันคิดฮอดมันก็มากินน้ำ
โอ
มันก็บ่เต็มร้อยได้ล่ะเนาะ
ไม่ต้องมาเห็นได้กินนะ
ส่งหลายบ้านหลายร้านหลายบ้านพร้อม
ค่ะคือตำบักหุ่งหั่นล่ะเอออาศัยพี่ใส่น้องเฮาหั่นล่ะ
อ่า
ผู้เพิ่นบ่ตีเพิ่นก็เอาไปซื้อมากินกันนั้น
โอ๊ยเพิ่นก็ว่าหมู่ของหมู่อ้ายล่ะดีกว่าหมู่
ถ้า แตกมั่งบ่แตกมั่งก็สะแถมกันไป
จ้ะ
เฮาก็อยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันยังบ่ได้
อันใดหมายถึงหยัง
หมายถึงว่าอั่นการแตกน้ำยามันสิช้ากว่าเตาแก๊สนะ
โอ้เอาก็ก็ก็นั่นอยู่เดะล่ะค่ะ
ความหมายน่ะ
จ้ะ
มันก็บ่มาเต็มร้อยได้ล่ะนะ นี่แหละตาแก้ว
ว่าไปกินยามใดก็
ล้างให้หรอ
นั่นแหมก็มันก็มันบ่มันบ่ผุง่ายแหม มันเส้นมัน
ความหมายว่าติ
ค่ะ แม่นเอาไว้โดนโดนก็บ่ผุง่ายเดะเอื้อย
เนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิมันตั้งให้มันสุกเนาะ
จ้ะ ว่าจะไปเกินบัดนี้เอาตาแกว
ขอบคุณมากมากเด้อ
ขอบคุณค่ะ เจ้าสาวสามอันน้อยๆ
อืมกินลงไป
กินลงไปว่าติ
เออถ้าข่อยกินมันก็บ่เบิด
ไอ้แม่กินเป็นกิโลนี่ใหญ่ใช่ไหม
เด้อ
จะซื้อแกงพุงปลามาต้มมื้อนี้
เออ
ทำแกงพุงปลาแต่ขอบคุณหลายๆค่ะ
เฮ็ดน้ำยา เป็นน้ำยาเขา น้ำยา
เอาคนรอกับคนงามบอกน้ำกันดอก นี่เจ้าของอันเจ้าของอันไอ้นี่เจ้าของโรงงานค่ะ
ยาย ยายนางตะแก้วว่าติ
ตาแกวขนมจีนตาแกวบ้านหนองสระพังค่ะ
กินเคอรี่ได้อะขนมจีนตะแก้วอันเตีย
สั่งได้ค่ะ ขนมจีนตาแกวสั่งได้นะคะ
อ่า
เฮ็ดทันบ่บุล่ะไม่แก้ว
ทำอยู่
ขายดีขนาด ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ